สวัสดีค่ะ นี่นะคะก็เป็นต้นบอนสีนะคะ ที่มีต้นลูกแล้วแล้วเราก็ ทำการแยกหน่อแยกต้นลูกไว้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็แข็งแรงนะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็แยกหน่อมาได้ประมาณสักพักหนึ่งแล้วนะคะ มีต้นเขาแข็งแรงดีแล้วเนี่ยเราก็จะนำมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้นะคะที่เรามีเนี่ยก็จะมีต้นนี้ค่ะ อันนี้คือเพชรมณฑลนะคะ มีหลายต้นเลยนะคะ เพชรมณฑล ข้างๆกันนี้ก็รัตนพลนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้รัตนพลนะคะ แล้วต่อมาก็เป็นชายชนนะคะ ที่มีคนถามหากันเยอะๆนะคะ ของเราเนี่ยป้ายทุกใบเลยเห็นไหมคะ ป้ายชมพูป้ายแดงสวยมากๆนะคะ ชายชนของเรา
แต่ ยังไม่ค่อยแข็งแรง
แต่ชายชนอันนี้ยังไม่ค่อยแข็งแรงนะคะแต่ต้องรออีกสักพักนึงก่อน แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็จองเข้ามาได้ใน แชทนะคะ หรือว่า inbox เข้ามาจองก่อนได้นะคะ นอกจากชายชนรัตนพลศิลาเพชรแบบนี้แล้ว อันนี้ศิลาหุ้มทองค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ นางรากสดนะคะ นางรากสดเป็นบอน ที่หาเมื่อก่อนเนี่ยหายากแล้วก็แพงมากๆนะคะ ราคาแรง ราคาแบบเกือบแสนเนาะ อันนี้เป็นตับนางสงกรานต์นะคะ นางรากสดเทวีสวยมากๆค่ะ แบบฮาฟครึ่งๆอย่างนี้สวยมากนะคะ เรามีอยู่หนึ่งต้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจรีบทักเข้ามาเลยนะคะ ใครที่ทักมาก่อนโอนก่อนเนี่ยเราก็ให้คนโอนก่อนนะคะ อันนี้เท้าฮิรันพนาศูนย์ค่ะ ก็มี คนถามมาหลายคนเลยนะคะ แล้วก็มีอยู่ประมาณต้นสองต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างเนาะยังมีต้นลูกอีกนะคะ ที่เราแยกไว้แต่อยู่ด้านในตู้นะคะ นี่เท้าฮิรันพนาศูนย์ก็สวยมากๆเลย แล้วก็อันนี้ก็ ชายชนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นางวิชุดา เอ๊ะ หรือนางสุชาดานะ อันนี้นางสุชาดานะคะ ก็มีอยู่สองต้นค่ะ แล้วก็ศิลาเพชรค่ะ นี่ก็แบบว่าเป็นหลายๆอย่างนะคะหนึ่งอันนี้ตะละแม่นะคะ แล้วก็มีอันต้นนูนก็เป็นมุกดาหารหรือ นะคะ น่าจะมุกดาหารเนาะ หรือว่าเจ็ดคำแมน นี่ก็เป็นบอนสีส่วนหนึ่งนะคะ ที่แยกต้นลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็ บางส่วนเนี่ยก็แข็งแรงแล้ว พร้อมจำหน่ายแล้ว หรือว่าบางส่วนก็เพิ่งแยกนะคะ ก็ยังไม่แข็งแรงเนาะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสนใจบอนสีนะคะ ก็สามารถ ทักแชทเข้ามาที่เพจ Facebook นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามีแอดมินรอตอบอยู่นะคะ ต้นจะสนใจต้นไหนอยากได้ต้นไหนเนี่ยทักเข้ามาสอบถามกันขอดูก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็ ให้คนโอนก่อนเนาะ วันนี้ก็มาให้เพื่อนๆดูบอนสีที่เตรียมพร้อมจำหน่ายนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ